นี่มึงพูดจริงนะ
คุณต้องการเงินเขาเท่าไหร่
20,000
20,000เอง
เอา
20,000เองกับลูกคนหนึ่งต้องดูแลลูกเขาอะ
20,000 เองมึงพูดเนี่ยตำรวจ20,000เอง
ใช่
ปีถ้าปีเจอน้องปีจะได้กอด
เหรอ
20,000นะไอ้
มีอยู่ 20,000 พอดีเนี่ย
เฮ้ยมึงไปทำอะไรมาเนี่ย
หมดหน้าตักแล้วนะ มา
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเขาคือสองกูจ่ายแล้วว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้
อะไรวะ
น้องเขาก็ไม่รู้ด้วย
ใช่
น้องเขาก็ไม่รู้ด้วยว่า
กูเตรียมมาแล้วกูฟังอยู่
ใช่
จำเป็นที่จะต้องให้ไอ้บ้านนี้กอดด้วยเดี๋ยว
โอ้ ย
หนูกอดจริงๆไม่ได้หนูกอดจริงๆไม่ได้
อ๋อกอดจริงๆไม่ได้
โอเคจ้ะ
หนูต้องห้ามเขาแล้วก็ดัน
งั้น
อ๋อมีเงินตัวอย่าง
ลุงเล่นให้ดูลุงเล่นให้ดู
ให้ 20,000เสร็จปั๊บมากอด
บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ เข้าใจเขาต้องเล่นอย่างนี้
เอาแบบนี้
หนูไม่พี่ขอกอดหนูนะมา
มาได้มาได้
เป็นไงลุงลงเป็นไง
มันไม่อย่างนี้ได้ไง
สมมติลุงลง
ผมต้องเชิญตัวคุณไปโรงพัก คุณทำร้าย